ได้เลยนี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำภาษาไทยสำหรับ สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย พร้อมราคาและมี intro ช่อง Auto Paradise แบบไม่มีหัวข้อ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ที่ครบเครื่องที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นสายบิ๊กไบค์สายรถซิ่ง หรือสายคลาสสิกที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นตำนานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่กับ สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย ที่หลายคนรอคอย Suzuki T ห้าร้อย เดิมนั้นเป็นรถจักรยานยนต์ในยุคปลายทศวรรษ หกสิบ เอส ถึงต้น เจ็ดสิบ เอส ที่มีชื่อเสียงเรื่องความแรงและความทนทาน เป็นเครื่องยนต์ สอง สูบ สอง จังหวะขนาด ห้าร้อย ซีซี ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นตัวแรงที่ทำให้ Suzuki กลายเป็นที่รู้จักในตลาดโลก แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Suzuki ตัดสินใจนำชื่อ T ห้าร้อย กลับมาอีกครั้งพร้อมปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกแบบดั้งเดิมเอาไว้ การออกแบบของ สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย ยังคงเอกลักษณ์ทรงถังน้ำมันและเส้นสายตัวถังแบบเรโทร แต่ใช้วัสดุใหม่ที่เบาและแข็งแรงกว่า เช่นอลูมิเนียมอลลอยและเหล็กเกรดสูง ตัวรถถูกแต่งด้วยไฟหน้าและทรงกลมที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลผสมอนาล็อก ให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถยุค เจ็ดสิบ แต่ได้ฟังก์ชันทันสมัยครบถ้วน หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สอง จังหวะขนาด ห้าร้อย ซีซี ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียสากล แต่ยังคงคาแรคเตอร์เสียงเครื่องยนต์และแรงดึงแบบดั้งเดิม พร้อมระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการเผาไหม้ที่แม่นยำ ทำให้การตอบสนองของคันเร่งเร็วและนุ่มนวลกว่ารุ่นดั้งเดิมมาก กำลังสูงสุดของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ แรงม้าที่รอบเครื่องราว แปดพัน รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ ห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ราว หกพันห้าร้อย รอบ นาทีความเร็วสูงสุดสามารถทำได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถสไตล์เรโทร ในส่วนของช่วงล่างซูซูกิเลือกใช้โช้คหน้าเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ พร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบคู่ ปรับค่า preload ได้เพื่อคงสไตล์ย้อนยุคขณะที่ระบบเบรกใช้ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่ให้การทำงานแม่นยำทั้งบนถนนแห้งและเปียก นอกจากนั้นซูซูกิยังใส่ระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่เช่น Traction Control ปรับได้หลายระดับและโหมดการขับขี่ สาม รูปแบบได้แก่ Standard Sport และ Rain ทำให้ผู้ขี่สามารถเลือกสมรรถนะที่เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขี่ได้อย่างง่ายดาย ท่านั่งถูกออกแบบให้สบายสำหรับการขี่ทางไกล เบาะนั่งหนานุ่มความสูงเบาะประมาณ แปดร้อย มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขี่ที่สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ขึ้นไปสามารถวางเท้าได้มั่นคงน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับบิ๊กไบค์ ห้าร้อย ซีซี ทั่วไป ในด้านการใช้งานจริง สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย เป็นรถที่ขี่ง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง เพราะเครื่องยนต์ตอบสนองดีในรอบต่ำและกลาง ทำให้การเร่งแซงหรือขี่ทางโค้งสนุกมาก เสียงท่อไอเสียยังคงเอกลักษณ์ของสองจังหวะที่ฟังแล้วขนลุกถูกใจสายคลาสสิกแน่นอน ซูซูกิยังวางจำหน่ายรุ่นพิเศษ ที ห้าร้อย Heritage Edition ที่แต่งสีและลวดลายแบบเดียวกับรุ่นดั้งเดิมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ใช้สีเงินตัดกับกราฟิกน้ำเงินแดง พร้อมป้ายหมายเลขรุ่นพิเศษผลิตจำนวนจำกัดทำให้กลายเป็นของสะสมที่นักบิดหลายคนอยากได้ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยซูซูกิเปิดตัว สองพันยี่สิบหก ที ห้าร้อย ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและรุ่น Heritage Edition จะอยู่ที่ราว สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับงานประกอบและความพิเศษของเครื่องยนต์ สอง จังหวะในยุคนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ใครที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์เรโทรแต่ต้องการสมรรถนะและความปลอดภัยของเทคโนโลยีสมัยใหม่ สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันไม่เพียงแต่สวยและขี่สนุก แต่ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของแบรนด์ซูซูกิอีกด้วย นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Suzuki T ห้าร้อย รถที่รวมเสน่ห์ความคลาสสิกและเทคโนโลยีใหม่ไว้ในคันเดียว หากคุณอยากติดตามข้อมูลยานยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตาม Auto Paradise แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นขยายให้ครบ ห้าพัน คำแบบที่คุณเคยใช้สำหรับสคริปต์รถรุ่นอื่นในช่องของคุณได้